แบมแบมลุงไปตลาดลุงไปซื้อ
โอ๊ย buggy มา buggy
มีรถมา มีรถมา
เองนี่อ้อมเก่งนะ
buggy มา buggy หลังพี่
มีรถมาอีก
ว่าอะไร
buggy มาอีก
แล้วพี่
กันวะ
แล้วพี่
ตัดร้อยได้
อะไรอ่ะ
มีมาอีกมีมาอีก
เฮ้ย
พี่ อืม
มีรถมาอีก
โอ๊ยรถมาอีก
พี่
มีรถมาอีก
แล้วพี่
รถมาอีกแล้วพี่
ไปแล้วไปแล้ว คำเตือนรายการนี้เหมาะสำหรับทุกคนทุกเพศทุกวัยอาจมีภาพหรือเนื้อหาที่สนุกไม่ต้องใช้จักรยานในการรับชมผู้ชมที่ไม่มีจักรยานควรได้รับคำแนะนำอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันนะครับ ว่าในตี้ถ้ามีคนยูเอทเขาก็เล่นไม่ได้ใช่ป่ะไดถูกป่ะ
ใช่
เดี๋ยวเล่นด้วยกัน
ใช่ใช่
วิเงียบเหรอ
มันจะเป็นระดับที่เล่นด้วยกันได้หมดอ่ะ
วิตานี้เงียบอ่ะ
ให้สักตายเถอะนะพี่ขอ
ให้มันเงียบเถอะเออ <laughs> ขอพักเสียงหน่อยไปเจ้าบอกขอพัก
โอ้โห
เขา
เสียงหน่อย
ยัง
ไม่ทันมันอ่ะไม่ทันบอท เนี่ยนิ้วมาโคเห็นปะนิ้วเห็นนิ้วมาโคปะนิ้วนี่คือแบบรัวมากอ่ะยิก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 อ่ะ
เฮ้ยพี่โจ้มันเอารถไฟพี่โจ้มันรถมาพี่โจ้
โอ้โหพี่มาทางผมปะมาทางไหนพี่ ขอมากนะพี่โอเคอ๋อมัน
ตรงนี้ ฟาร์มฝั่งนี้
อยู่ไกลพี่ไม่ทัน การบ้านทำเสร็จยัง
อะไรนะคะ
การบ้านเสร็จยัง
ก็เสร็จไปหลายงานนะพี่ประวัติสี่งาน
เออ
ภาษาไทยหกงาน
กดหนึ่งหยุดผิด
ภาษาไทยอ่ะงานเขียนละห้าหน้าพี่
ภาษาไทยต้องกดหนึ่งผิด ผิดเถียงอีกแล้วภาษาไทยต้องกดหนึ่งภาษาไทยสิ่งอะไรไม่มีไม่เคยได้ยินภาษาไทยกดอะไรหนึ่งภาษาอังกฤษกดสองติดต่อเจ้าที่กดศูนย์ หน้าสวยไม้ตายแล้ว หน้าสวยไม่ต้องทำค่ะสวยอยู่แล้วค่ะทุกวันนี้ผู้ชายนี่หัวกระไดหน้าบ้านไม่แห้งนะคะ อย่าพูด เดินมาเดิน
อ๋อผู้ชายเยอะเหรอ
เดินมาถุยเดินมาถุยเต็มหน้าบ้านเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ เฮ้ยมีคน
เฮ้ย buggy แม่
ไม่มีรถพี่
ขึ้นไหนพี่
อาซาเบ
โล่งพี่โล่ง
อีกหลังหนึ่งพี่ มิวทำอะไรพี่มิว พี่มิว
เก็บของเก็บของ มันไอ้นี้เปล่ามันเอารถมาเปลี่ยนมั้ง
ระวังมันอยู่ตรงแบบพวกไอ้โขดอะไรพวกเนี้ยไม่มีนะบ้านหลังนี้
ไม่มีอ่ะ
ใช่
บ้านเล็กบ้านเนาะไม่มี
บ้านเล็กก็ไม่มี
ไม่เคยมีบ้านเล็กบ้านน้อยเลย
นอนอยู่ใน
ซื่อสัตย์สุจริต
ทะเลเถงหรือเปล่า
ใช่
อุ๊ย เฮ้ยอะไรอ่ะกล่องเหรอ
พี่อยู่นี่ มันนอนอยู่
กล่องศพเหรอ
โอ้โห โอ้โห
บอกแล้ว
บ้าเอ้ย
เป็นหลงรักษาบ้างโพ เองนี่นะ
แล้วหนูเดินมาหนูว่าตูดใคร
คือเมื่อกี้เกือบเหยียบแล้วนะ
หนูก็จะมองกล่องนู้นพี่
แบมแบมลุงไปตลาดลุงไปซื้อ
โอ๊ย buggy มา buggy
มีรถมา มีรถมา มันเป็นเนี่ยพี่ มันต้องจอดบ้านเช็ค
รถติดมา
อีกแล้วเหรอ อุ้ยอุ้ยข้างหลังข้างหลัง
หนูยิงให้แล้วพี่
อุ้ยมันไอ้นี่เนาะปะ
ดูได้ป่ะพี่ มาน็อกมาน็อกมาน็อก ดูให้หน่อยเนาะหนูชุบพี่มิ้วหนูชุบพี่มิ้ว
หลบนี่กัน
เมื่อกี้กำลังเม้มปากยิงอยู่เมื่อกี้โทษที
โอ้ยคนยิงพี่คนยิง
ขมิบ
พี่เข้ามาได้ไหมพี่
พี่ข้างบนใช่ไหม
ได้
เอาพี่อยู่ไหนพี่หนูหาพี่
อุ้ยเห็นแล้ว
แล้ว
พี่เห็นปะ
เห็นแล้วเห็นแล้ว
เลย
เก่งนี่อ้อมเก่งนะ
บักกี้มา บักกี้หลังพี่
ตาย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  พี่ต้องเปลี่ยนปืนด้วย อ๋อไม่เปลี่ยนละ
มีรถมาอีก
ว่าอะไร
บักกี้มา
แล้วพี่
กันวะ
อีกแล้วพี่
ตัดร้อยได้
อะไรอ่ะ อุ้ยพี่มีข้างบน
โอเคไม่เป็นไรเอาได้พี่เอาได้ดึงก่อนดึงก่อน
พี่เข้ามาพี่เข้ามา พี่นะแบบ
หมดครับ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 
นะเดินเข้ามาได้ไหม อีกได้ไหมกลัวโดน
ข้างบนนะพี่ระวัง
หมดแล้วหมดแล้วครับหมดแล้วครับหมดแล้ว เหนื่อย
มีมาอีกมีมาอีก
เฮ้ย
พี่ พี่รถสี่เลยรถ รถสี่เลย
สวย
เรา
อะไร
ไม่ได้นะ
อะไร
มาจากไหน
ไม่ได้นะ
อะทำไมรถ
วะเนี่ย
ไม่ได้นะไม่ได้นะไม่ได้นะ
มันเยอะ พี่
ชุบข้างนอกไม่ได้
ทำไมรถมันเยอะจังเลย
รถยังไงบ้านนี้ยังไง
หนูเหนื่อย เหนื่อย
ชนะง่ายไป
อืม
มีรถมาอีก
โอ้ยรถมาอีก
พี่
มีรถมาอีก
แล้วพี่
รถมาอีกแล้วพี่
ไปแล้วไปแล้ว
รถอยู่ไหนพี่
ที่บ้านนู้นนั่นไง
อ้าวโดนซ้ำเลยอะ
แวม
รถมาอีกแล้วพี่รถมาอีกแล้ว
พี่อะไรกันนะกัน
พี่จะตายแล้วจะตายแล้วจะตายแล้ว ขวาขวาพี่ขวาพี่ ไอเวนเอ้ย
พี่ พี่ชนพี่
โอ๊ย ไม่เป็นไร
ซ้ำเลยพี่
พี่นะเขาชุบเพื่อน
เออ
โอ้โหผมไม่ทันว่ะ โอ้โห
พี่ไหนนะ
อืม เข้าบ้านมาแล้วพี่ อุ๊ย อืม โอ้ยมันนอน
เออ
จะพอดมาก
<laughs> รถกี่คัน <laughs> รถกี่ อย่างวะเนี่ย
โอ้ย
ไม่ได้ให้พักให้ผ่อนเลย
จริง
มันตี้อะไรครับเนี่ย ดูจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์อย่าลืมกดติดตามเอาไว้ด้วยนะครับแล้วพบกับความสนุกกับคลิปต่อไป เจอกัน